เอ้ยไหนไหนดูดิ
โอ้โหยังเท่เลยอ่ะ
โอ้โห
เท่เลย
ส่องกระจกได้
เดี๋ยวดิส่องกระจกดิใครวะเนี่ย
เท่
โอ้โห
เท่เลยครับ
ไหนไหนใครใคร
มันเท่จริง
ไหนไหนเดินตรวจงานนี่ตรวจงาน
จริงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไหนได้ติดบัตรแล้วเดินตรวจงาน เออใครอะใคร ไหนไหนไหน
อ่ะมานี่
ไหน เอ้ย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 
จมูก ตั้งอยู่ไหนตั้งอยู่
แหม่
ฮะเท่ปะเท่ปะเนี่ยเท่ปะ
เจ๊มาเจ๊มาลูกมาเจ๊มาอยู่นี่แม่อยู่นี่ แม่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
งั้นตรวจตรวจงานป้าบุตรกับป้าพาจะไปแล้วไหนตรวจกระเป๋ามีอะไรมั่ง
น้องนั่นจดกระเป๋าก่อน
เร็ว ต้องผ่าน เดียประธานไปก่อน
เอาน้องคุณ ไปแล้ว
อ่ะใส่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 
ตรวจตรวจกระเป๋าป้าบุตรสิมีอะไรมั่ง
บิว ให้ให้บิวใส่ให้บิวใส่ เอ้ย ไหนเดินตรวจงานเดินตรวจงาน
ไปแล้วนะ ตรวจกระเป๋าป้าบุตรสิ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
อ่าใส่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  ใส่ อ่า ทำไมมันคืออะไรมันคืออะไร เดินตรวจงานเดินตรวจงานเดินมือไพ่หลัง
นี่
เออ
กินก่อนกินก่อนครับ
เกะกะเกะกะ
เอาใส่แว่นด้วยใส่แว่นใส่แว่นใส่ อ่ะใส่ เอ้ย เดินใส่แว่นเราต้องส่องกระจก
จริงโอ้โห
โอ้โหเว้ย
หล่อมาก
เอ้าหัก
มากแล้วนะแว่นตา นั่น ไม่หล่อแล้ว
คุณน่ะ
โอ้พี่คุณอะทำหักหมดค่ะ
หมดคุณนะลูกอ่ะ